สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Family Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ Family Channel พามาทำไก่ใต้น้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ กระเทียม ตะไคร้ หัวหอม แล้วก็พริกขี้หนูแห้งนะคะ ใบมะกรูด ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาหั่นตะไคร้กันก่อนเลยค่ะ ซอยละเอียดเพื่อให้เราโขลกง่ายนะคะ หอมแดง กระเทียม เอาของที่เราเตรียมไว้ลงไปโขลกรวมกันให้ละเอียดนะคะ พอโขลกละเอียดแล้วเราก็เตรียมปรุงนะคะ เอาลงไปคลุกกับไก่ ใส่เครื่องที่เตรียมไว้ ใส่ซอส ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่เกลือ เอาตามชอบนะคะ ชอบรสจัดก็ใส่เยอะๆไปเลยใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับไก่ใส่แค่พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เอาให้ทั่วนะคะ พอเสร็จแล้วเราเตรียมใส่หม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อนึ่ง ใส่ลงไปให้หมดนะคะ แล้วเราก็หาผ้าขาวบาง มาปิดขอบไม่ให้อากาศเข้านะคะ ไม่ให้ลมเข้า เราเอาน้ำไว้ด้านบน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมต้มกันเลยจ้า ไก่ใต้น้ำ ไก่ต้องอยู่ใต้น้ำนะคะ อย่าลืมนะคะ ปิดให้สนิทนะคะ ตรงขอบระหว่างรอยเชื่อม ใช้เวลาทำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราต้องเช็คตลอดนะ เดี๋ยวหม้อจะแห้งนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ได้ เดี๋ยวจะไม่อร่อย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่ารับประทานไหมคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจช่อง Family Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้านั้นเราจะนำอะไรมาเสนอ ยังไงติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ